ดีครับ วันนี้นายบอยตลอนเที่ยวจะพาไป ราชบุรี แต่ระหว่างทางขอแวะ วัดนางตะเคียนก่อนครับ เพื่อที่จะไปสักการะท้าวเวสสุวรรณองค์แรกของจังหวัดสมุทรสงคราม ยังไงเดี๋ยวตามกันไปนะครับ ไป โก้ ตอนนี้อีกสามนาทีจะถึง วัดนางตะเคียนแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราพามาชมทางเข้าวัดกัน มามาอาจจะไม่ได้มองกล้องนะผมมองทางอยู่ ไปดูทางกันเถอะ โอเค เราจะเจอป้ายวัดศรีสัทธาธรรมก่อนครับ ดึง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 ใกล้แล้วอีกสองร้อยห้าสิบเมตรถึงวัดนางตะเคียนอันนี้คลองนางตะเคียนใหญ่ครับสะพานข้ามคลอง นี่เห็นป้ายแล้วนะครับวัดนางตะเคียน ตรงไปก่อนเลยครับผ่านไปเลย มาเข้าอีกด้านหนึ่งครับ ถ้าเห็นป้ายเลี้ยวขวาวัดปากลัด เราต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าวัดนางตะเคียนนะครับนี่ เลี้ยวซ้ายเข้าวัดได้เบยได้เบยได้เบย นี่นะครับวัดนางตะเคียนก็จะเป็นวัดที่มีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นองค์แรกของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ มาจอดรถก่อนครับ ถึงแล้ว โอเคไปกัน สวัสดีครับ
พ่อเท้าองค์แรกของจังหวัดสมุทรสงครามก่อนเลยค่ะ ไหว้เสร็จกระเป๋าตังค์ลอดระหว่างขาพ่อได้สามรอบ
อืม ครับ
แล้วก็เข้าไปหน้าวิหารมีธูปตั้งอยู่จุดไหว้สามดอกเข้าไปกราบหลวงพ่อรุ่งเรืองในวิหารค่ะ
หลวงพ่อรุ่งเรืองครับ
ใช่ค่ะพระพุทธรูปเก่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกาโมละเภปุตตังธนากาโมละเภธนังอัตถิกาเยกายยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อหังสุขตังนมัสสุขายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชาจิตตายะขะคันตัง พัทธภูริโตเวสสะทุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวร โมนะโมพุทธายะ
คนขายที่แปดสิบล้าน
อ๋อ
ขายมาสิบกว่าปีไม่ได้บอกให้บอกไป
ครับ
เดือนหนึ่งได้
<laughs> เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมก็นั่นแหละ ขอเรื่องยอดขาย
โอเค
ขอบคุณครับ นี่คือท้าวเวสสุวรรณองค์แรกของจังหวัดสมุทรสงคราม
ยังไม่ว่างมาแล้วก็นึกถึงแล้วก็บอกได้
ครับ ที่พระพุทธมหาจักรพรรดิเปิดโลกครับ อันนี้น้องหมาครับ หวัดดี <laughs> น้องหมาเสร็จเจอน้องแมวต่อ แมว แมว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  ปกติเจอแต่หมาวัด อันนี้แมววัด โอ้ยฟินฟินฟิน นี่คาถาบูชาหลวงพ่อทุ่งเดือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมะระหะธัมมะเถโรนะโมพุทธายะมะ หลวงพ่อด้วย จะมีจุดสักการะ บูชาพระนารายณ์ทรงครุฑ อายุกว่า สองร้อย ปีองค์แรกองค์เดียวในสมุทรสงคราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอกจักขุนาลิเกลาสุริยประภาราหูคาหาสัตตรัตนสัมปันโนมณีโชติระโสยถาสุวรรณรัชตะสมิทธาอหังวันทามิเมสทา คาถาบูชาพระนารายณ์ทรงครุฑครับ พระนารายณ์ทรงครุฑแล้วก็ยังมีพระนอน รวมไปถึง ท่านเทพทันใจ นะครับ แล้วก็มาไหว้ลงศพไร้ญาติได้ สาธุ
และแล้วเราก็มาถึงอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ก็คือ ยักษ์แม่ใหญ่ เป็นอีกจุดที่ทุกคนจะนิยมมาบูชาในเรื่องของความรักหรือในเรื่องของลูกนั่นเองครับ
ขนมคง
พุ่มดอกไม้ด้านนี้นะคะ
ครับ ถวายแม่ใหญ่ก่อนใช่ไหมครับ
และนี่ก็คือองค์ยักษ์แม่ใหญ่ครับที่ทุกคนจะนิยมมาขอพรในเรื่องของลูกนั่นเองครับ
ยักษ์แม่ใหญ่ครับ
ตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทับทิมทองนะครับ ก็มาขอพรด้านโชคลาภได้ครับ ก็ค่อนข้างสำเร็จอยู่ครับท่าน ศาลเจ้าแม่ตะเคียน มีลูกช้างมาขอ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง ลูกช้างขออนุญาตเอาชุดมาเปลี่ยนให้ท่านนะครับ
เราก็จะเดินมาที่ เรือไม้ตะเคียนครับ ก็จะมีองค์แม่อยู่สององค์ครับ ก็คือแม่จันเจ้า ส่วนอีกองค์หนึ่งก็จะเป็น แม่จันทิมาครับ หลังจากได้สักการะวัดนางตะเคียนแล้ว เราก็จะไปกันต่อที่อำเภอบ้านคาครับผม
นี่ได้ขับรถไป ระหว่างทางครับ กำลังมุ่งหน้าไปบ้านคาครับ ราชบุรีสีเขียวเยอะจริงๆเลยชอบมากเลย เห็นไหมธรรมชาติสวยงามเสมอ วันนี้ตั้งใจมาพักกายพักใจพักผ่อน มาเก็บบรรยากาศกันสบายๆธรรมชาติ วิวอ่างเก็บน้ำท่าเคย ภูเขาภูฟูจิเมืองโอ่ง แล้วก็มาชมวิวกันดีกว่าเนาะ วันนี้มาสบายๆกันครับ เป็นทริปผ่อนคลายครับ รู้ไหมครับ ในระหว่างการเดินทางคนเดียวเนี่ย เราจะได้พบแล้วว่าแท้จริงแล้วเราไม่ได้เดินทางเพียงลำพังหรอก ผู้คนมากมายที่พบระหว่างทางล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางทั้งนั้น นี่แหละคือความสุขของการเดินทางออกท่องเที่ยวครับ เฮ้ย เริ่มเห็นคล้ายๆป่าสนแล้ว ใช่ป่าว สวยจัง ฟิน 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 เฮ้ย ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆเลย ชอบมาก อ่า ตอนนี้ใกล้ถึงภูผาป่าสนแล้วครับ อีกสี่นาที มา ไปดูกันหน้าตาคาเฟ่เป็นยังไงครับ ดูด้านข้าง
บางครั้งการใช้ชีวิตคนเดียว ให้เวลาตัวเองไปไหนมาไหนคนเดียว ก็จะพบเจออะไรดีๆมากมายรอบตัว อย่างน้อยเราก็ได้ใช้เวลาคุยกับตัวเอง บ่อยครั้งที่เราไปไหนมาไหนกับคนมากมาย
โอ้ยเขาสวยว่ะ
ก็มักจะได้ยินแต่เสียงรอบข้างเต็มไปหมด ทำให้ไม่ได้มีเวลาอยู่นั่งคุยกับตัวเอง นั่งทบทวนความรู้สึก จนบางครั้ง การใช้เวลาอยู่คนเดียวที่ไหนสักที่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ก็ทำให้เราได้คำตอบของปัญหาต่างๆได้ดียิ่งขึ้น นี่คือข้อดีของการเที่ยวคนเดียว
และแล้วเราก็มาถึงภูผาป่าสนเป็นที่เรียบร้อย มีน้องหมามาต้อนรับอย่างดี อื้อหือเจอใยแมงมุมเข้าไปเต็มหัวเลย
ถ้าอาหารอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อุ้ยใยแมงมุม
แมลงเยอะครับ ยังมุม ธรรมชาติ
ฮะ ติดหัว
ธรรมชาติ วันนี้แมลงเยอะครับเหมือนฝนจะใกล้มาแล้วแมลงเข้ามา
ครับโหนี่เต็มเลย อยู่ข้างบนนะครับอาหารใช่ปะเดี๋ยวผม อ๋อ ให้น้องครับหรือว่าสั่งอาหารทางนี้ได้ปะ
ถ้าด้านบนจะสะดวกกว่าครับแมลงเยอะครับด้านล่าง
อ๋อโอเคครับ
เนื่องจากข้างล่างแมลงเยอะน้องเขาเลยแนะนำให้ขึ้นไปข้างบนครับ ก็ไม่เป็นไรครับมานั่งกินข้าวชิวๆครับข้างบนเลยดีกว่าเนาะ
ได้ครับได้
ผมก็เลยจัดข้าวผัดทะเลและอเมริกาโน่ส้มครับผม อเมริกาโน่ส้มมันเข้ากันดีหวานๆขมๆ สดชื่น สดสด ปลาหมึกสดนะ ก็ข้าวผัดทะเลโดยรวมดีครับผมอร่อยครับใช้ได้ครับผมแนะนำครับ ต่อไปก็จะเป็นวิวของภูผาป่าสนก็จะเห็นในส่วนของอ่างเก็บน้ำท่าเคย แล้วก็ภูเขาครับ ก็จะเห็นแต่ความเขียวของธรรมชาติ ใจสงบใจฟู เนี่ยครับมองไปก็จะเห็นป่าสนอยู่ด้านหลัง
ส่วนหนึ่งของรีสอร์ทของภูผาคอฟฟี่แคมป์
โอ้ ผ่อนคลายดีมากครับ ถึงจะแดดค่อนข้างดูค่อนข้างแรงเนาะแต่ก็เย็นสบายครับ เพราะด้วยความที่มีต้นไม้เยอะครับผมก็ธรรมชาติ ดีมาก ต่อไปก็จะเป็นแนวทิวสนครับ ฟีลลิ่งเหมือน ทิวป่าสนในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ่ายตรงไหนก็สวย มองขึ้นไปข้างบน โอ้ สวยมากเลย สบายผ่อนคลาย สบายผ่อนคลาย เราออกจากภูผาป่าสนแล้ว ก็ถึงในส่วนของที่พัก
มหาดไทธารา
ในคืนนี้ที่ผมได้เลือกไว้ก็คือมหาดไทธารา
วิสาหกิจชุมชน
ผมเลือกบ้านพักเป็นหลังนะครับ ศาลาแล้วครับ ส่วนของร้านกาแฟ ก็จะเห็นวิวภูเขาเมืองโอ่งตั้งแต่ตรงนี้กันเลยนะครับผม ห้องพักที่เราจะนอน และตรงนี้จะเป็นที่วางของไม้พายกับเสื้อชูชีพเพื่อจะไปพายเรือคายักนะครับ ห้องพักแล้ว มหาดไทยธารา นี่ ห้องน้ำ สะอาดใช้ได้อยู่นะ ดูสิ ดูสิ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย แล้วก็มีทีวีให้ดู เตียง ใหญ่มากเลยมานอนคนเดียวสบายสบาย แล้วก็นี่เปิดออกมาก็จะเห็นวิวแบบนี้ วิวจากหน้าห้องระเบียงห้อง โอ้ชิล ฮ่าสบายผ่อนคลาย เดี๋ยวว่าจะไปนั่นน่ะ
ใช่ไหมใช่น้ำร้อนใช่ไหม
แช่แช่น้ำมันว่า วันนี้น่าจะดีกว่านะพรุ่งนี้น่าจะคนเยอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไปวันนี้ดีกว่า
วันเสาร์คนน่าจะเยอะ อ้าวแล้วไอ้ไคยักษ์อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
พยักอยู่ข้างล่าง ต้องไม้พายลงไปเนี่ยพายเนี่ยอยู่ตรงถนนเส้นเข้าหมู่บ้านเนี่ย ถนนหมู่บ้านเก่า
อืม แต่นี่ผมต้องเดินไปนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
เดินออกตรงนี้เหรอครับ
ไม้พายอยู่ตรงนี้ ตอนเย็นดีกว่ามั้งตอนนี้ร้อน
อ๋อยังหรอกเดี๋ยวไปแช่น้ำก่อน
อ่า
<laughs> ไปคลายเส้นหน่อย
มาบ่อยไหมครับ
ครั้งแรก
อ้าวแล้วรู้จักพี่แวนได้ยังไง
นั่งดู YouTube เกือบทุก
อ๋อ
<laughs> ก่อนจะมาเที่ยวนี่ผมก็รีวิวแล้วรีวิวอีกดูโอ้โห มีคนถ่ายเต็มไปหมดเลย ก็เลยรู้ว่าต้องกินกาแฟสับปะรด
signature ที่นี่
<laughs>
ไม่งั้นมาไม่ถึงมหาไทยนะ
แล้วไล่แกไปอยู่แถวไหนเนี่ย
ไร่จะอยู่เนี่ยเลยเนี่ยตรงช่องเขานี่พอดีฮะ
อ๋อ ก็ เมื่อก่อนเห็นในห้างสับปะรดบ้านคาเราก็เลยเฮ้ยนึกถึงพอดีว่า ราชบุรีเนาะ เออแดดละแต่อากาศก็เย็นดีนะ
ไม่ไม่ไม่ถึงกับร้อน
อืม ไม่งั้นมาไม่ถึงต้องกินกาแฟสับปะรด นั่นไหนเมนูครับกาแฟสับปะรด อ๋อ signature แล้วไม่มีชิมสับปะรดเหรอครับ
นะ
มีสับปะรดให้ชิมไหม
สับปะรดเป็นลูกไม่มีเลยของพี่
ไม่ใช่หมายถึงว่าน้ำเนี่ย
อ๋อมีอ่ะ
เผื่อจะลองชิมหน่อย แล้วมีขายน้ำด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะมีน้ำสับปะรดสกัดเย็น
ขอบคุณครับ อันนี้ drip drip ตอนเช้าเหรอ
นะ
ถ้าถ้า
อ๋ออันนี้ของเราเราสกัด
ไม่หมายถึงถ้า drip กาแฟเนี่ยตอนเช้าเหรอ หรือว่า
โอ้ยบางทีก็จะวิตอนเช้าแต่ถ้าเป็นกาแฟสับปะรดก็จะใช้เป็นกาแฟสด
อืม หวานมากเลย
อันนี้ก็เป็นก็จะทำเกี่ยวกับพวกอเมริกาโน่อย่างเงี้ย
อืม หวานนะ <laughs> นี่มันหวานธรรมชาติเหรอครับในบ้านคา
หวานธรรมชาตินะเพราะว่าของพี่เป็นอินทรีย์นะพี่เลยไม่สามารถที่จะใช้สารกันบูดหรือน้ำตาลอะไรพวกนี้ได้
อืม ไม่ปกติถ้าหวานมันจะเจอแต่พวกภูแลเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้บ้านคาก็หวานต่อไปจะได้ หาหาบ้านคากินละ Drip coffee less is more กาแฟสับปะรด วิธีการดูด ค่อยๆดูดจากด้านล่างห้ามกด
ใช่
หวานแล้วตามด้วยขม จากล่างขึ้นมาข้างบน สดชื่น ในส่วนของทริปราชบุรียังไม่จบนะครับ เตรียมตัวติดตามชม อี พี ต่อไปได้นะครับ สวัสดีครับ ครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้มีการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม